เพื่อนรู้จักต้นนี้ไหม มันชื่อว่าต้นขวด ราคา
Ddtgarden
เพื่อนๆเราก็มาพบกับช่อง DDT แล้วนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเที่ยวงานบ้านและสวนแฟร์ปี 2565 ค่ะ จะมีอะไรขายกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สำหรับ EP นี้นะคะ เราก็จะพาเข้าไปดูในงานกันค่ะว่ามีต้นอะไรน่าสนใจกันบ้าง
อันนี้นะคะก็คือเป็นการขายสวนถาดอันนี้นะเพื่อนๆ น่ารักป่ะเขาประดับเซรามิกเข้ากับต้นไม้นะคะ ดูสิ ต้นไม้คือต้นไม้จริงนะ แต่ว่าเซรามิก ก็คือทำเลียนแบบ แต่ต้นกระบองเพชรคือของจริง น่ารักป่ะ เก๋ดีนะ เขาบอกว่าสามารถรับทำตามออเดอร์ อุ๊ย อันนี้ขายไปแล้วนะคะ สวยมาก ชื่อร้านนะคะ อุ๊ย ขายออกหลายอันเลยนะเพื่อนๆ เท่ปะ ซื้อไปประดับสวนที่บ้านนะคะ ก็มีสไตล์แบบจัดสวนถาด เอากระบองเพชรมาเพิ่มมูลค่าเพิ่มได้นะ โอ้อันนี้ก็สวย ดูดิ เป็นปราสาทกับกระบองเพชรอยู่ด้วยกัน โอ้ ขายออกหลายกระถางเลยนะคะเนี่ย สวยๆทั้งนั้น เฮ้ย กระบองเพชร เอ๊ะ ต้นอะไรอะ สับปะรดแอบเท่อะ เนี่ย ดงสับปะรด โอ้ แต่ที่เราสังเกตคือแต่ละอันเนี่ย เขาจะไม่เหมือนกันเลยนะ ก็คือหนึ่งอันมีแค่หนึ่งแบบ ไม่ซ้ำกันเลย นี่เพื่อนๆเราเจอต้นไม้ประหลาด เฮ้ย อลังการปะ อ่าฮะ อันนี้ก็700-800 ปี เราเคยเห็นอันนี้ในคลิปนะคะ ดูดิ เป็นต้นไม้ที่โคตรเท่อะ แล้วราคานะคะ เคยดูนะ ว่าต้นหนึ่งอะ มันเป็น100 ปีเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นต้นโอลิฟต้นใหญ่อะ อุ๊ย ที่สำคัญต้นนี้โซแล้ว ดู โอ้ my god <laughs> ต้นยักษ์นี้โซเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมาก สุดยอดเลยนะเพื่อนๆ เฮ้ยเพื่อนๆ ดูดิ เราอยู่ในดง olive oil <laughs> ไม่ใช่ มันชื่อ olive อะไรอะต้น olive นะคะ สวยมาก ดู ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ดูดิ โห อลังการมาก แล้วก็ที่เห็นนะ คือโซไปหลายต้นเลยนะคะ เขาขายออกไปหลายต้นแล้วนะ เพื่อนๆคะ แล้วก็ต้นขวดนะ ที่อยู่ข้างหลังเราอะ เราถามราคาเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นเนี้ย ต้นนี้นะคะ ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ชื่อว่าต้นขวด ดูดิ เขาบอกว่าเขานำเข้ามาจากที่อเมริกานะคะ ใหญ่มาก เขาบอกว่าต้นนี้นะคะ มีอายุประมาณ 700-800 ปีแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ส่งเรือมาจากอเมริกาเลยนะ ไอ้ต้นขวดเนี่ย อลังการปะ ดูดิ ชื่อว่า Bottle Trees นะคะ เนี่ย ต้นละ1 ล้าน my god <laughs> อลังการมากนะคะ ก็เราว่าไฮไลท์นะคะของงานนี้เนี่ย ก็คือต้น olive นะ เพราะว่าแบบเขาเอามาขายเยอะมาก แล้วก็ขายออกไปเยอะมากๆนะคะเพื่อนๆ โดยเราถามราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณที่หลักแสนนะ หลายหลายแสนนะคะ เพราะว่าต้นหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยอย่างเพื่อนๆเห็นไซส์อย่างงี้นะคะ ที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยก็คือต้นหนึ่งอ่ะ700-800 ปีทั้งนั้นเลยนะคะ คิดดูดิ ตั้งแต่เราเกิดจนตายแล้วก็เกิดแล้วก็ตายใหม่แล้วก็เกิดแล้วก็ตายใหม่อีกทีนึง ก็ยังไม่ครบ1,000 ปีเลยนะ <laughs> สุดยอดป่ะ แล้วเขาบอกว่า หรือคือเราถามว่าแบบเขาไปเอามาจากไหนใช่ไหม เขาบอกว่าเขาไปขุดล้อมมาจาก ที่ป่าทวีปยุโรปนะคะ แล้วก็ อเมริกา แล้วก็ส่งผ่านเรือมาเลยนะ เพราะว่าแบบจะให้ไปปลูกเองให้ถึง1,000 ปีอ่ะ มันคงทำไม่ได้อ่ะ นึกออกใช่ปะ <laughs> สุดยอดปะ อลังการมากเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ ก็คือขายออกไปหลายต้นมากเลยที่ฟอร์มสวยๆอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นต้นไม้ที่มีความน่าสนใจมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะที่นี่ขายไม้ไซส์ใหญ่มากก็มีนะดูดิ เขาสามารถแบกเข้ามาในฮอนี้ได้ไงอ่ะ โคตรสูงเลยนะคะ มีคนซื้อไปแล้วด้วยนะต้นเนี้ยเขาบอกหายากโบราณเลยนะ สูงมาก ดูดิ เก่งมากเลยนะที่สามารถแบกเข้ามาได้
แต่ก็ไม่แน่นะ อันนี้อาจจะเป็นขาวครีมก็ได้เพราะว่าเกสรยังฟูอยู่ อันนี้จะเป็นปริกอะไรสักอย่าง ปริก สนไหมครับ หรือปริกอะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกัน
โดยรวมบรรยากาศของงานทั้งหมด คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครที่อยากมาแล้วก็งานนี้นะคะเขาจัดขึ้นเป็นประจำเลยล่ะค่ะ ใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนี่ยอย่าลืมติดตามข่าวสารนะคะ เพราะว่ายังมีโอกาสที่จะมาร่วมงานได้อีกในครั้งต่อๆไปค่ะ แล้วก็ใน EP หน้านะคะ เราจะพาไปเที่ยวค่ะ พาไปดูอุปกรณ์ตกแต่งสวนตกแต่งบ้านต่างๆ ที่เขาได้นำมาขายในงานบ้านและสวนแฟร์ในครั้งนี้ค่ะ จะมีอะไรขายบ้างอย่าลืมมาติดตามกันต่อใน EP หน้านี้นะ
แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก DDT ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย